สวัสดีทุกคนด้วยมีอยู่กับ VOG-su พร้อมกับ Speed Drifters กับรถฟรีกิจกรรมแจกฟรีนะครับ ก็วันนี้เราจะมารับในของตัวรถฟรีคันนี้เนาะ และก็จะมาดูกิจกรรมแจกฟรีกิจกรรมหนึ่งด้วยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับในของกิจกรรมรถคันนี้ก็อย่าลืมมาทำด้วยละกันยังมีระยะเวลา 40 วันนะครับ ก็ยังทันอยู่นะฮะในของรถแจกฟรีคันนี้ ครับ A นะครับทุกคน ส่วนในของกิจกรรมในการแจกรถฟรีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการสุ่มนะ อันนี้น่าจะเป็นการสุ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เพราะว่า สามารถได้รถ คัส A ราคา 10,000 เพชรหรือ 8,000 เพชรนะครับ อันนี้เป็นรถ A นะครับ เป็นสมัยดุจดำบันนะที่เขาแจกมาครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่า ให้เราไปตรงที่รางวัลนะฮะ ให้ทุกคนกดไปตรงที่รางวัลกดเข้ามานะครับ ก็จะโผล่มาปุ๊บนะให้เรามาในของกิจกรรมนี้นะ อันนี้เกเป็นกิจกรรมเก่าเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำมาในของภารกิจต่างๆ แล้วก็รับในของตัวรถ ฟรีนี้ไปนะครับ ก็ทำยังเหลือเวลาอีก 41 วันนะฮะ กิจกรรมทำง่ายๆนะครับ ภารกิจคือเล่นตามรายวันนะครับทำ quest ประจำวันต่างๆ เล่นกับเพื่อนมีเพียงแค่นี้เองนะฮะ แล้วก็ใช้รถคันนี้เล่น ถ้าเราเล่นเสร็จแล้วเราก็ทำการเปิดการ์ดเลย อันนี้ผมจะไม่อธิบายซ้ำนะ เพราะว่าผมเคยทำรีวิวในของรถคันนี้เอาไว้ให้แล้วนะครับ ว่าต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ และรถดีหรือไม่ดีนะฮะ อันนี้คือผมรีวิวเอาไว้ให้ละ วันนี้ก็จะมารับเป็นถาวร จริงๆผมได้นานแล้วแหละ แต่ว่าผมยังไม่ได้รับไงในของถาวรนะฮะ อ่ะก็ได้รับในของถาวรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่ะต่อไปนะครับเรามาดูในของกิจกรรมที่เขาเพิ่งเอามาแจกนะครับ ก็จะเป็นในของกิจกรรมตรงนี้ A ครับถาวร 40 ครั้งนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่ากิจกรรมนี้เป็นมายังไงกันบ้างนะฮะก็สามารถได้รถครับ A 1 คันฟรีๆไปเลย อันนี้เขาแจกนะครับ อันนี้เขาแจกแต่ เงื่อนไขในการได้รับรถครับ A ยากแค่ไหนเรามาดูกันเลย ก่อนที่เราจะมาดูในของเงื่อนไขกัน ทุกคนเราต้องมาดูกันก่อนว่า ระยะเวลาที่เขาให้เรารับรถครับ A หรือว่าทำกิจกรรมรถครับ A กี่วันกันแน่นะครับ ก็มาดูกันเลยเขาบอกว่า กิจกรรมมันเริ่มมาในของวันที่ 7 พฤศจิกายนปี 2565 นะครับ ส่วนกิจกรรมนี้จะหมดไปก็จะเป็นในของวันที่ 19 ธันวาคมนะครับ ปี 2565 นะครับ เวลาเที่ยงคืนนะครับ ก็แสดงว่า วันที่ 19 ธันวาคมนี้กิจกรรมนี้ก็จะหมดแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำก็มาทำนะ มันเพิ่งมานะกิจกรรมมันเพิ่งมาในของวันที่ 7 นะครับ เราก็สามารถทำได้ และการที่เราจะได้รถครับ A ฟรีนะครับ ง่ายๆไม่ยาก ง่ายมากนะครับ อันนี้ใครๆก็ทำได้ใส่คนที่เล่นใหม่ก็ทำได้นะครับ ซึ่งมันทำแบบนี้นะครับ ก็คือแบบว่า เปิดกล่องสมบัติ 40 ครั้งได้รับรถขับ A ถาวร 1 คันนี่ คือเราจะได้แค่คันเดียวเท่านั้นนะ ไม่รู้ว่าเราจะได้คันไหนบ้างนะ อันนี้แบบว่าเราสุ่มนะ ว่าเราจะได้รถขับ A คันที่เป็นเติมคันที่เติมหรือเปล่านะก็จะมีในของ รถไฟคันนี้นะครับ รถไฟคันนี้ก็จะเป็นรถ ขับ A ที่เติมราคา 10,000 เพชรนะครับแรกก็จะมีอีกคันนึงก็จะเป็นของ คันนี้นะครับ ก็จะเป็นรถขับ A ใส่เติมเหมือนกันนะครับ ราคา 10,000 เพชร การันตีนะครับ มี 2 คันนะครับที่เป็นรถขับ A ใส่เติมนะครับ ส่วนรถ Speed Pass ก็จะมีในของรถคันนี้นะครับแมลงสาบนะรถ Speed Pass นะครับ ส่วนอื่นก็จะเป็นรถฟรีนะครับรถแจกฟรีแล้วก็รถคูปองต่างๆถ้าอยากให้ทุกคนได้ผมก็อยากให้ทุกคนได้รถไฟสีแดงเนี่ย เท่มากนะครับ แล้วก็ดีด้วยนะฮะดีด้วยนะ ถึงจะไม่มีคนใช้แล้วก็ตามเถอะแต่ในณปัจจุบันก็ถือว่ายังใช้ได้แล้วก็ยังเอาไปเล่นได้ ดีอยู่เหมือนเดิม ส่วน quest หรือภารกิจเขาให้เราทำนะครับให้เราทำอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกัน อันแรกนะครับบอกว่า ภายในสัปดาห์นะครับล็อกอินสะสม1ครั้งได้รับ1ตั๋วก็รับไป ตืดนะฮะได้รับตั๋วมาแล้ว ผมก็ทำการแชร์เป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็รับไปแล้วด้วยนะของอันที่2นะทุกคนนับมานะครับในของภารกิจ1 2นะฮะเขาบอกว่า ในสัปดาห์นะครับ แชร์กิจการ1ครั้งก็จะได้รับในของตัวชิปนี้เพื่อทำการเปิดนะครับ ก็ได้รับไปแล้ว1นะฮะ ได้รับไปแล้ว1ครั้งนะครับ แล้วก็อันที่3เขาบอกว่าสะสม2วันนะครับ ในทุกวันเล่นหมดใดก็ได้นะครับ แล้วก็รับไปเลยนะครับ2วันนะฮะก็คือ1วันเนี่ยเราเล่น2ครั้งนะครับ แล้วก็วันที่2เราก็เล่นอีก2ครั้งนะครับ หมดอะไรก็ได้นะครับ เราก็ได้รับไปเลยนะครับไอตัวตั๋วหรือว่าตัวชิปเนี่ยแหละไอที่เขาเอาไว้เปิดเนี่ยครับหรือว่าการ์ดนะฮะ ส่วนอันที่4นะครับเขาบอกว่าสะสม3วันนะครับออนไลน์10นาทีครบ3วันนะอันนี้ก็คือ วันที่1เราก็เล่นเกม10นาทีวันที่2ก็10นาทีวันที่3ก็10นาทีมากกว่า10นาทีนะเสร็จแล้วเราก็จะรับไอตัวการ์ดหรือว่าตัวนี้เอาไปเปิดนะครับ ก็ภารกิจก็จะเรียบร้อยส่วนวันที่4ก็เหมือนกันเลย สะสม4วันนะครับในทุกวันเล่นบทใดก็ได้2ครั้งนะครับให้ครบจำนวน4วันนี้เราก็จะได้รับไปนะครับ1วันเล่น2ครั้งนะครับ ก็จนถึงวันที่4นะครับเล่นครบ2ครั้งตามที่เขาบอกเรานะครับก็สามารถเอาพวกตัวเนี้ยเอามาเปิดตรงเนี้ยคลิปเพื่อเปิดนะครับตอนแรกอะมันจะมี40ครั้งให้เราเปิดนะถ้าเราเปิด40ครั้งเราก็จะได้รถถาวรแต่อันนี้คือผมเปิดไปแล้วไงผมเปิดไปแล้ว2นะครับก็คือเหลือแค่38ครั้งนะฮะถ้าเราเปิดทั้งหมด40ครั้งเราก็จะได้รับรถขับ A ถาวรฟรีไปเลย1คันอันนี้ลุ้นนะครับว่าทุกคนจะได้รถอะไรบ้างลุ้นนะฮะมันคือลุ้นนะครับรถทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ที่ผมให้ทุกคนดูหรือว่าทุกคนที่ดูกันเลยนะครับ ก็ผมเหลือแค่2คันนะคันนี้กับอีกคันนึงนะฮะก็คันนี้นะครับผมเหลือแค่2คันนี้ซึ่งผมอยากได้ในของรถไฟนะครับรถไฟมันเป็นรถในการออกตัวค่อนข้างดีนะเพราะว่า skill มันออกตัวนะฮะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับเขาบอกว่า จะไม่สามารถได้รถซ้ำนะฮะคือเราจะไม่สามารถได้รถซ้ำเด็ดขาดนะครับ แต่ถ้าเรามีรถทุกคันในนี้อยู่แล้วนะครับเขาจะแลกเป็นคูปองให้เรา 20,000 คูปองให้เราเลยถ้าเรามีรถทุกคันอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าได้ซ้ำแน่นอนสำหรับใครที่ เพิ่งเล่นเกมใหม่ๆและทำภารกิจนี้และนัดรับรองว่าได้แน่นอน 100% นะครับรถครับ A นะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ของดีหรือของไม่ดีกันแน่นะครับในของกิจกรรมนี้นะฮะ เล่นง่ายมากเล่นไม่ยากเลยนะครับก็ทำ quest ตามที่เขาบอกนี่แหละ ซึ่งเวลานะครับก็ที่ผมอธิบายไว้ให้เลย หมดวันที่ 19 เดือนธันวาคมเนาะ ก็ยังเหลือระยะเวลาประมาณ1เดือนกว่าๆนะฮะ1เดือนกว่าๆเลย ก็อย่าพลาดแล้วกันผมแนะนำว่าให้ทุกคน ห้ามพลาดในของกิจกรรมนี้เด็ดขาด อ่ะพอละเดี๋ยวเราไปเอาเนื้อของรถครับเอสายฟรีคันนี้นะครับที่เราเพิ่งรับมาเมื่อกี้เอาไปลงแรงกันเลยดีกว่าเนาะทบทวนความจำไงว่ามันยังดีอยู่หรือเปล่านี่หลายๆคนเพิ่งเข้าเกมหรือว่าเพิ่งเล่นเกมนี้ ไม่ทราบเหมือนกันว่าดีไหม เดี๋ยวเอาไปเล่นให้ทุกคนมันไม่ได้ดีหรอกมันไม่ได้ดีหรอกแต่ถ้าเอาลงแรงเอาไปไหม เดี๋ยวไปลงแรงกันแต่ผมจะไม่เข้าเส้นชัยนะครับแต่อยู่ที่1ไม่เข้าเส้นชัยนะครับทุกคนเข้ามาในแรงกันเลยนะครับแรกก็กด Solo Racing เข้าไปและก็กดหาห้องกันเลยเดี๋ยวเจอกันในสนามแข่งขัน โอ้โห ตาแรกก็เจอ21เซต ใช่ปะ วิว21มันไม่ใช่ดิ วิว47 21เซตใช่ปะ ตัวจริงหรือตัวปลอมเดี๋ยวเรามาดูกันวิว47นะครับ21น่าจะไม่ใช่ตัวจริงนะ ถ้าตัวจริงเราก็รู้แหละตัวจริงหรือตัวปลอมเดี๋ยวเราเจอเดี๋ยวเราก็รู้นะฮะ ตัวจริงก็จะตึงนะฮะตัวปลอมก็จะไม่ตึงนะฮะทุกคน เราต้องอยู่ได้ที่หนึ่งนะฮะ เราต้องได้ที่หนึ่งครับทุกคน แต่เราไม่เข้าเส้นชัยนะ เพราะว่า ผมยังไม่อยากขึ้นไลน์อะครับ อ้าว ไม่ใช่ตัวจริงครับทุกคน ถ้าเป็นตัวจริงอ่ะต้องแซงอันดับหนึ่งคนนั้นไปแล้วแบบว่าตอนนี้ต้องนำไปแล้วโด่งๆอ่ะฮะ ไม่น่าจะใช่ 21 เซตตัวจริงนะครับ ตัวจริงต้องตึงกว่านี้ ระดับ professional หรือว่ามือหรือว่านักแข่งกันเลยนะเว้ย ไม่ใช่ตัวจริง เว้ย เว้ย แต่ถ้าเป็นตัวจริงก็ ท้าทายกันได้นะครับ ไหนบอกว่าจะที่หนึ่งอะ รวมมาอยู่ที่5เฉยเลย มันตึงอะ แต่เป็นตาแรกของวันด้วยนะฮะ ใน อย่างใดที่4ครับชเวฟแรงไม่ล่วง ได้เวลาเข้าโหมดจริงจัง เข้าโหมดจริงจังแล้วนะเว้ย เมื่อกี้อ่ะผมแค่ search หรือว่าแค่ warm อันนี้อ่ะโหมดจริงจังทุกคน บอกแล้วว่าโหมดจริงจังอ่ะมันตึง เว้ย ก็จะได้เก็บเอ็มแทงให้เต็มซะหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวทางตรงจะไม่มีในโต ต้องเก็บในโตให้เต็มฮะ ต้องเก็บในโตให้เต็ม2อัน เพราะว่าตรงนี้มันจะมีทางตรงและเก็บในโตยาก แล้วความเร็วมันจะเสียไปเราต้องเก็บ2อันไง นี่การบริหารในโตมันต้องอย่างนี้ครับ เห็นเป้าโอ้โหเข้าโหมดจริงจังไปวันนี้สบายเลยครับน้องๆ นี่ อ่ะเราจะเข้าเส้นชัยนะแต่ว่าเราจะไม่เอาที่หนึ่งนะครับทุกคนแบบว่าถ้าไม่เข้าเส้นชัยอ่ะทุกคนจะคิดว่าผมไม่ได้ลงแรงไง ทุกคนจะคิดว่าผมลงหมดธรรมดาไง เพราะฉะนั้นนะผมจะต้องไม่เข้าเส้นชัยเฮ้ยเข้าเส้นชัยแต่ไม่เอาที่หนึ่งนะฮะแบบว่ายังไม่อยากได้แต้มอ่ะ ไม่เกือบลืม แบบว่าผมไม่อยากได้แต้มอะครับทุกคน ยังไม่อยากได้แต้มอะครับ เฮ้ยเร็วดิ เออ ไม่เข้าก็ได้วะ <laughs> ไม่เข้าก็ได้ฮะ <laughs> ดูดิแต้มไม่ลดอ่ะอย่าลดแต้มแต่แต้มมันไม่ลด นี่ ก็มาดิก็มาดิ SISO หรอ SISO เบียร์รถฟรีผมไม่ได้ครับ ไอ้เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องไอ้นี่มันเอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้ยสปีดผาตึงว่าเอาชน เกือบแล้วเอ้า ล่วงล่วงล่วง เอาล่วงเอาล่วง เอาล่วงเอาล่วง เอาล่วง เอาล่วง โอ้ยรถไหลรถไหล โอ้ยรถไหลรถไหลรถไหล เอาเรื่องโดนแซงแล้ว อุ้ยไม่ได้ซูเปอร์ อุ้ยโดนแซง มันไม่พลาดให้เราแล้วว่าทุกคน เราพลาด โอ้ยมันอุตส่าห์พลาดให้เราละเอส ไอโซ ตามที่ผมบอกน้องๆทุกคนนะถามว่า มีรถแมคโครไหม จะเอามาตักก้อนหินทิ้งเลยอะครับ ชอบสลับชื่อไว้ในก้อนหินเนี่ย ปักเข้าให้ ยังไงสำหรับวันนี้เราก็มาเพียงแค่นี้เนาะมาเล่นขำๆให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ3เกมนะฮะจริงๆผมเล่นมากกว่า3เกมนะแต่ว่าตัดทิ้งไปไง ไม่อยากให้ทุกคนดูว่าผมได้ที่1ก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาเพียงแค่นี้เนาะในของรางวัลนะครับแล้วก็กิจกรรมในการ แจกรถครับ A ในของตัวเกมเขาทำการแจกเนาะใครที่ยังไม่ได้คันนี้ก็อย่าลืมมาทำแล้วกันยังเหลือระยะเวลา41วันและยังมีในของกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆล่าสุดเลยนะครับนี่เพียงเปิดกล่องเท่านั้น40ครั้งก็ลุ้นรับรถครับ A ไปเลยจะได้รถฟรี หรือจะได้รถราคาเติม ก็อันนี้แล้วแต่ วาสนาของทุกคนเรานะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับไว้ รอรับชม คลิปต่อๆไปของผมนะฮะและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันทุกคนสามารถสมัครสมาชิกช่องเราได้แล้วนะครับช่องเราก็มีการสมัครสมาชิกนะครับเพียงแค่50 บาทเท่านั้นก็จะได้รับสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับทั้งอีโมจิต่างๆเลยนะฮะอีโมจิกิโมจินะฮะ
อะไรครับเนี่ย
อะไรก็สามารถสนับสนุนได้นะครับโดยคอมเมนต์โดยการ โดเนทอะไรประมาณนี้ได้นะครับในช่องคอมเมนต์นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ละกันเพียงแค่นี้แหละเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย